ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นริน
วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูด 1 กับ 2 เจาะ 23 24 25 17 18 19 ชุด 3 ตัว 012 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 8 กับ 9 เจาะ 84 85 86 95 96 97 ชุด 3 ตัว 389 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 4 กับ 5 เจาะ 48 47 49 57 58 59 ชุด 3 ตัว 054
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ